ชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า จันทร์ที่ 28 มีนาคมถึงอาทิตย์ที่ 3 เมษายน เป็นสัปดาห์ที่ดาวศุกร์และดาวพฤหัสนั้นนำหน้าลัคนาอยู่ การเงินการทองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแหละครับ แต่รายจ่ายจุกจิกเยอะเหลือเกิน เป็นสัปดาห์ที่ชาวมังกร อยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่ แล้วก็ไม่ใช่ได้แค่ความอยากนะซื้อหามาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของด้วย อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรนั้น สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่จะต้องทุ่มเทในเรื่องของงาน สิ่งที่อยู่ตรงหน้าที่คุณจะต้องจัดการให้มันเข้าที่เข้าทาง ดูเหมือนกับว่าคุณจะต้องทุ่มเทให้กับงานอย่างมากมายทีเดียวในสัปดาห์หน้าแต่ก็ดูแล้วก็จะไปได้ในทิศทางที่ดีแหละครับ วันจันทร์นะครับเป็นวันที่อาจจะต้องมีการจับจ่ายใช้สอยไปกับอะไรบางอย่างที่คุณเองนั้นไม่สามารถที่จะคอนโทรลได้ วันอังคารนะครับวันอังคารอาจจะนะครับมีการติดต่อนัดหมายอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงคือนัดไว้อย่างหนึ่งแต่ถึงเวลาแล้วมันไม่เป็นอย่างที่นัดหมายไว้ นะครับนั่นก็คือวันอังคารหรืออีกในหนึ่งนะครับจะแปลความหมายว่าชาวมังกรอาจจะมีการเดินทางช่วงสั้นๆก็ได้ วันพุธวันพฤหัสนะครับการงานดีแต่ระมัดระวังอย่าเผลอเรอทำอะไรต้องรอบคอบนะครับอย่าพยายามไป เขาเรียกว่า สร้างความจุกจิกใจอะไรกับคนรอบข้างกับคำพูดคำติฉินนินทาใดๆที่มันเข้ามาพยายามเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา มันเหมือนกับมันจะมีคนนำเราไปพูดในแง่ลบอยู่เหมือนกันนะในวันพฤหัสนะครับ วันศุกร์ก็แฮปปี้ดีขึ้นศุกร์เสาร์ภาระต่างๆค่อนข้างที่จะเยอะวันอาทิตย์เป็นวันที่จะมีรายจ่ายจุกจิกเยอะทีเดียวนะครับแสดงว่าสัปดาห์หน้านี้ถึงแม้ว่าดาวศุกร์และดาวพฤหัสอยู่ในเรือนการเงินและก็เป็นดาวที่ดีแต่ก็เป็นสัปดาห์ที่จะมีรายจ่ายจุกจิกมากพอสมควรทีเดียว นะครับส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกว่าดาวศุกร์นำหน้าลัคนาเนี่ยมีเสน่ห์เนื้อหอม นะครับอยู่กับดาวพฤหัสด้วยมีคนมาชอบมากหน้าหลายตาสำหรับชาวมังกรที่ยังโสดแต่ก็ดูเหมือนว่าคุณจะยังไม่ถูกใจใครมากนักนะครับด้วยอิทธิพลของคนลัคนาราศีมังกรที่มันค่อนข้างที่จะรักคนยาก ส่วนมังกรที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วจะต้องบอกว่าพยายามอย่าถือเอาทิฏฐิมานะตนมากเกินไปนัก เสาร์และอังคารที่ทับลัคนาก็เล็งไปยังเรือนคู่ครองบางครั้งอาจจะขัดแย้งกันกับเรื่องไม่เป็นเรื่องขัดแย้งกันกับเรื่องอีโก้ของใครบางคนที่บางทีแล้วมันก็ไม่น่าที่จะต้องเอามาเป็นอารมณ์หรอกครับ ยอมนิดยอมหน่อยพอทำได้ผมว่าควรทำสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านพยายามอย่าไปทิฐิเกินไปกับคู่ครองอะไรหนักนิดเบาหน่อยอย่าไปถือเป็นอารมณ์ขอให้โชคดีครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล